สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาในแนวทางนะคะ แนวทางรัฐบาลลาวพัฒนานะคะเป็นสูตรที่แอดมินคำนวณเองนะคะคำนวณมือเนาะ งวดก่อนนะคะแอดมินให้เด่นไปที่สี่นะสี่กับหนึ่งนะคะแนวทางเข้าก็จะเข้าแต่ สี่แปดนะคะตัวเน้นตัวชอบนะคะ เข้าสี่แปดคู่เดียวนะคะเนาะสามเก้าไม่มีนะคะ ก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะคะที่ได้แนวทางไปแล้วก็เข้าตัวเน้นตัวชอบด้วยเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะเราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้าสำหรับ ชุดวีนนะคะก็จะมีเก้ามีสาม มีสองมีศูนย์ มีแปดแล้วก็มี หนึ่งนะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ แปดกับศูนย์นะคะ เราก็มาเจาะแปดกันนะคะก็จะมี แปดศูนย์ ศูนย์แปด แปดหนึ่ง หนึ่งแปด แปดสอง สองแปด แปดเก้า เก้าแปดนะคะ ถ้ามีแปดเก้าก็อย่าลืมแปดหกนะคะ ส่วนเด่นศูนย์นะคะก็จะมีหนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์สาม สามศูนย์ ศูนย์สอง สองศูนย์ ศูนย์เก้า เก้าศูนย์นะคะ ก็อย่าลืมหกศูนย์ไปด้วยนะคะ ส่วนชุดกันนะคะชุดกัน ชุดกันก็จะมี เก้าสามสามเก้า สองสามสามสอง เจ็ดแปดแปดเจ็ด สี่แปดแปดสี่ เจ็ดสี่สี่เจ็ดแล้วก็หกเก้านะคะ อย่าลืมหกสามนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะจะเป็นเก้าสามหกสามแล้วก็จะเป็นแปดศูนย์ ศูนย์สอง สามศูนย์นะคะ แล้วก็จะเป็นแปดเก้านะคะ สำหรับท่านใดนะคะอยากได้แนวทางทูบนะคะก็อย่าลืมแอดกันเข้ามานะคะเอากันเบิ้ลไปด้วยนะคะเบิ้ลมาแน่นอนนะคะพี่น้อง สอง สอง สาม สาม แปด แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะคะ อย่าลืมแอดมานะคะ S O D A S A นะคะ แปด แปด ศูนย์ ห้า นะคะ เก้า เก้า นะคะ ดอเด็กนะคะแอดมินให้ดูนะคะว่าแนวทางธูปนะคะมาจริงๆนะคะ นะคะ พี่น้องจ๋า เห็นไหมพี่น้องงวดก่อนนะคะ แนวทางธูปเข้าบนนะคะ สี่แปด เนาะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า